เมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้พวกเขาต้องเอาชีวิตรอด
นี่
ในสภาวะที่รายได้หดหาย
ไป โอ้ยบักพริกเต็มต้นมึงก็เลือกเอาแต่หน่วยมัน
การพยายามหาของกิน โดยที่
เอา
โอ้ย
ไม่ต้องจกเงินในกระเป๋าไปซื้อแนวกินแลง
มึงบอกเอาหน่วยแดง กันหน่วยจังสีนี้มันนี่มันแดง
คือทางออกที่ดีที่สุด
หน่วยใหญ่ๆ
วันนี้ รายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคก จะพาทุกท่านเดินทางดำดิ่ง มุดน้ำลงสู่ก้นห้วยของแม่น้ำดานูบ ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นจนหำหด ไปกับไบรอันและเควิน เพื่อหาแนวกินแลงประหยัดค่ากับข้าว
ไปไปรอดไป
แม้จะล่วงเลยเข้าสู่เช้าของวันใหม่ แต่เรายังคงมองเห็นดวงอีเกิ้งบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน
ตาย <laughs> ตาย
แสงของดวงตะเวนสาดส่องมา เป็นสัญญาณให้หลายชีวิต
ถือไปน้ำ
เริ่มต้นการทำมาหากิน
เอา
เช้านี้แม่ใหญ่ศรียังคุมล้างไหไม่แล้วเสร็จ ทำให้ไก่แม่ลูกอ่อนของแก หลุดจากเล้ามาหากินในสวนผักของคุณนายอแมนดา มันพากันมองหาบะเขียเคียสุกเหิม ถ้าหน่วยไหนออกสีแดงจากหน่อย มันจะพากันไปจิกกิน หลังจากพากันลักกินบะเขียเคียสุกจนหมดแล้ว มันก็พาลูกมาเขี่ยคอกๆอยู่ตรงนี้ เพื่อหากินมดกินแมงตามประสาไก่ทั่วไป แม่ไก่ จะทำหน้าที่เป็นครูฝึก สอนให้ลูกมันรู้จักการหากินเอง เมื่อได้เรียนรู้จากแม่ พวกมันจะเริ่มทำตาม เลียนแบบ
เก็บผักขา
นี่ถือเป็นการสั่งสอน ถ่ายทอดประสบการณ์
ชะอม
ในการใช้ชีวิตของสัตว์จากแม่สู่ลูกในธรรมชาติ
ทอดกับไข่
ก่อนที่ลูกไก่หลายตัว จะถูกจอนฟอนมาลักกิน
ปลาใส่กำน้อยๆ
ในขณะที่แม่ไก่ก็จะถูกนำไปต้มในเวลาต่อไป
เอ้ย หักเมื่อต้นไม้
บักหน่วยนาหรือบักเขียบหลงยามหน่วยนี้ ใกล้สุกตาตีบายใหญ่กันเลยทีเดียว
ดกคัก
ตามันตีคักตีแน่ ตีจนว่าแตกพยะในบางจุด บักเขียบสุกยามนี้หวานแซ่บ สุกแล้ว ไม่มีแมงบ้งมาเจาะทางในเหมือนกับหน้าฝน ถ้าพอแบบนี้ ต้องฟ้าวปิดไปบ่มไว้
สวน
ไม่งั้น ซุมกระรอกกระแตจะมาลักเจาะไปกินก่อน mango flower กำลังเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งต้น คาดว่าอีกไม่นาน จะออกหน่วยน้อย มาให้พวกเราได้กินส้มกับพริกเกลือกันอย่างแน่นอน
โอ้ อย่าง
กกกระเดาหลังบ้านคุณนายลูซี่จากมิชิแกนกำลังปงดอกใหม่งามสะพรั่ง นี่ถือเป็นดอกของต้นไม้ ที่ได้รับความนิยมในการนำไปรับประทานเป็นอย่างมากในแถบนี้ ยิ่งถ้านำไปกินกับเมนูลาบ ถือว่าเด็ดสุดๆ โดยเฉพาะเมนูลาบวิลเดอบีสหรือว่าจะเป็นลาบควายไบซันถือว่าขาดไม่ได้กันเลยทีเดียว